พร้อมเสิร์ฟจ้า สันคอหมู จะทำเมนูข้าวต้มหมูนะคะ ใช้สันคอหมูสาวนิดจะไปบดนะคะ เอากับรากผักชี เช้านี้มาเข้าครัวกับสาวนิดอีกแล้วจ้า มาทำข้าวต้มนะจ้าข้าวต้มหมูกุ้งนะคะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ อันนี้ก็หอมซอยไว้โรยหน้านะคะ ทุกคนค่ะ เราไปดูไปทำกันเลยจ้า หม้อของเราเดือดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสาวนิดจะใส่เห็ดหอมลงไปก่อนเลยจ้ะ เห็ดหอมลงไปก่อน เพราะว่าที่ขาวๆที่เป็นฟองเห็นอยู่นี่สาวนิดต้มหัวกุ้งไว้แล้วได้จ้ะ หัวกุ้งซึ่งมีมันกุ้งอยู่นะคะ ผงปรุงรสค่ะ นิดหน่อย สาวนิดกะเอาเลยเด้อค่ะ เพราะว่าทำประมาณ2ชามนะคะเนาะประมาณ2ที่ ตัดใจนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ข้าวต้มเครื่องนะคะ ข้าวต้มหมูกุ้ง ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า หอมมันกุ้งนะคะทุกคนค่ะ นี่ มาใส่หมูกันเลยค่ะ หมูบดนี่ใช้หมูส่วนสันคอนะคะ สันคอสไลด์เอามาบด จะนุ่มอร่อยจ้ะไม่แข็ง ไม่แข็งไม่กระด้าง สาวนิดล้างมือสะอาดแล้วเด้อ หอมมากๆเลยค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ตามใจชอบเลย ช้อนฟองที่ลอยขึ้นมาออกให้หมดเลยค่ะเด้อ น้ำข้าวต้มเราจะได้หอมๆ ไม่คาวเด้อค่ะเด้อ คาวอยู่คาวเดียวเบิด จ้า เป็นนี้ ทางนี้ก็เจียวกระเทียมรอเลยจ้า ไว้สำหรับใส่ข้าวต้มเรา เจียวกระเทียมหอมๆ เราจะเอาไว้โรยหน้าข้าวต้ม แซ่บเลยจ้า เจียวไฟกลางนะคะ สาวนิดไม่ได้เจียวไฟแรงเด้อ เจียวไฟกลางๆ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ เจียว นี่ทุกคนคะ ดูหัวกุ้ง นี่ หัวกุ้งมันเต็มๆ หัวเลย เป็นจังไดจ้า สีสันน่ารับประทาน อันนี้รสชาติได้แล้วนะคะทุกคนคะ รสชาติได้แล้ว กุ้งสุกแล้ว หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเสิร์ฟได้เลยจ้า รอหอมเจียวแป๊บนึง ข้าวต้มหมูกุ้งยั่วๆ ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ กินนำกันค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ ข้าวต้มหมูกุ้งตัวใหญ่ๆ อร่อย ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ถ้าถูกใจในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ หรือว่ากดกระดิ่ง กดแชร์ให้สาวนิดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ